สวัสดีค่ะ วันนี้ NanaSaraFamily จะพามา unbox นะคะ เครื่องผสมอาหาร Kenwood ค่ะ ค่ะ นี่ก็คือเครื่องผสมอาหารนะคะ Kenwood นะคะ รุ่น Chef XL Titanium นะคะ 1,700 วัตต์ค่ะ ก็เขาจะใส่กล่องมาอีกชั้นหนึ่งนะ อันนี้เราสั่งกับแอปสีส้มนะคะ ราคา 39,900 บาทค่ะ ข้างในก็จะห่อด้วย bubble นะคะ ตัวกล่องของกล่องเครื่องผสมอาหารอีกทีหนึ่งนะคะ และนี่ก็เขายัดมาเฉยๆหรือเปล่า หรืออะไร ของแถมเหรอ เปล่าไม่มีอะไรข้างใน <laughs> โอเค กล่องเปล่าจ้ะ ใหญ่มากเลยอะ เขาผูกบับเบิ้ลมาอีกชั้นหนึ่งก็แน่นหนาดีนะคะ ค่ะ บริเวณกล่องด้านบนเลยเขาก็จะบอกนะคะว่าในแพ็กเกจในกล่องนี้มีอะไรรวมอยู่บ้างนะคะ ก็คือของที่เขาแถมมานั่นเองนะคะ ก็จะมีโถปั่นนะคะ มี Food Processor เครื่องเตรียมอาหารนะคะ แล้วก็มีโถสำหรับผสมอีกใบหนึ่งนะคะ แล้วก็มีหัวตีทั้งหมด 5 ชนิด ยังไม่เจอนะคะ สวยอยากทำอย่างนี้อะไร เลมอนทาร์ตหรอ อ๋อเขาไม่ได้บอก อันนี้ก็เหมือนให้ลงทะเบียนได้นะ ให้ลงทะเบียนได้นะ ให้ไป visit เว็บไซต์เขาอาจจะสมัครแล้วก็จะมีสูตรมีอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวเราลองทำวันหลัง ก็จะเจออย่างแรกเลยนะคะ ก็คือคู่มือ น่าจะคู่มือ มีอะไรด้วยอ่ะ ขอแกะดูเลยนะ อ๋อ อันนี้ในการดึงในการบิดนะคะ เพิ่มอุปกรณ์อะไรเงี้ย เป็นนี่ต้องเก็บไว้ดีๆ ไม้พายเหรอ ให้ด้วย เป็นคู่มือการใช้นะคะ นี่ชื่อรุ่นจริงๆ Kenwood นะคะ Chef XL นะคะ ก็คือจะมีไซส์ธรรมดาเนาะเขาเรียก Chef เฉยๆ แต่ที่เราซื้อวันนี้คือ XL นะคะ ภาษาอะไรนี่ เมื่อกี้นอร์เวย์แน่นอน โอเค มีภาษาอังกฤษ มีไทยไหม ไม่มี และอันนี้ก็จะเป็น ค่ะ และอันนี้ก็เป็น คล้ายๆคู่มือง่ายๆนะคะ บอกสีเนาะว่าถ้าต่อหัวด้านหน้าเนี่ย คือ Kenwood นี่จะ ขึ้นชื่อเลยเรื่องการต่อซื้ออุปกรณ์เสริมมาต่อได้นะคะ สีม่วงด้านหน้าเนี่ยต่อด้านหน้ามีอะไรบ้าง เช่นทำพาสต้าบดเนื้อ ซื้ออะไรมาเติมอย่างนี้ได้นะคะ ถ้าต่อบนหัวมีอะไรบ้างนะคะ เครื่องปั่นน้ำผลไม้ หรือว่าตัวหลักของเครื่องในการผสมอาหารก็คือสีเหลือง เขาก็จะมีบอกรุ่นอุปกรณ์ไว้ให้นะคะสำหรับในการเปลี่ยนอะไหล่หรือว่าซื้อเพิ่มเติมก็จะง่ายขึ้นค่ะวันนี้ต้องเก็บไว้ให้ดี นี่ก็มีบอกนะเนี่ย ว่าเป็นหัวแบบไหนในแต่ละมุม นี่ประกอบไป2อัน เดี๋ยวเราพาดูตอนจบทีเดียวอีกทีนึง นี่ก็เป็นหัวตีอีกอัน หัวตีอีกอัน นี่ก็คือตัวเครื่อง ตัวเครื่องหนักมาก ขอลองยกคนเดียวว่าจะไหวไหม ไม่ได้อยู่ อันนี้น่าจะเป็นของแถมนะคะ คือรุ่นนี้ที่ตัดสินใจซื้อเนี่ย เพราะว่าของแถมเยอะ ซื้อแล้วรู้สึกว่าคุ้ม นี่ไงเขาแถมกระดาษมาให้
ขอบคุณครับ
เลย อะไรยังไม่รู้ ค่ะ แล้วก็ในกล่องนะคะ จะมีใบรับประกัน อยู่ข้างในด้วยนะคะ เป็นภาษาไทยนะคะ ก็สามารถทำแบบออนไลน์ก็ได้ นี่ก็อารมณ์ว่ายังเปิดไม่เป็น อ๋อ นี่ไง โอเค อ๋อ นี่เป็นโถตี โถตีอีกหนึ่งใบ เครื่องเตรียมอาหาร ค่ะแล้วเราก็แกะชิ้นส่วนต่างๆที่อยู่ในกล่องออกมาแล้วนะคะจะได้ดูกันว่ามีอะไรบ้างเนาะอันแรกเลยก็คือตัวหลักนะคะโถผสมนะคะ Kenwood 1,700 วัตต์นะคะ ก็โถค่อนข้างใหญ่ นะคะก็ มีโถให้ใช่ไหมคะ เปิดขึ้นมาแบบนี้เลยนะ ก็ใส่ฝากันส่วนผสมหกตรงนี้ได้นะคะ ก็ปิดลง ตรงท้ายนี้ และรุ่นนี้นะคะ ก็จะมี หัวตีนะคะทั้งหมด5แบบด้วยกัน อันแรกก็คือแบบตะกร้อแบบนี้นะคะ หัวใบไม้นะคะหรือว่าเป็นสไตล์ของ Kenwood เลยคือเขาจะเป็นรูปตัว K เนาะ แล้วก็หัวเกลียวนะคะนวดขนมปังนะคะแล้วก็มีแบบผายางนะแล้วก็ตัวตะล่อมค่ะ ฝาครอบกันหกก็เมื่อกี้งงๆเนาะอันนี้คือเอาหัวลงมาก่อนแล้วก็ใส่ลงไปง่ายๆเลยค่ะ ก็อยู่แล้วนะคะแป้งก็จะไม่หกแล้วเราสามารถเติมส่วนผสมเพิ่มนะคะของเหลวหรือแป้งใส่แป้งทีละช้อนอย่างเงี้ยบางสูตรนะคะค่อยๆใส่ก็เติมตรงนี้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องหยุดเครื่องนะคะคราวนี้มาดูที่ การทำงานของเครื่องบ้างนะคะตรงนี้มีไฟขึ้นนะแล้วก็เราก็สามารถลองดูซิหมุนไหม ให้ดูความแรงนะคะ ประมาณนี้ ปรับความแรงได้7ระดับนะคะแล้วก็ มีไฟให้ค่ะที่โถตี เราจะสามารถเห็นตัวแป้งเลยว่าเข้ากันหรือยังนะคะอันนี้เป็นจุดเด่นของเขาเลย ต่อไปเรามาดูของแถมที่เขาให้มากันบ้างนะคะอย่างที่บอกว่ารุ่นนี้ตัดสินใจซื้อเพราะของแถมเยอะจริงๆนะคะอย่างแรกเลยก็คือโถตีนะคะให้มาเพิ่มอีกใบหนึ่งค่ะเวลาเราผสมทำขนมเยอะๆเนี่ย2ตัวก็สลับกันได้เลยนะคะอ๋อลืมบอกไปตอนแรกนะคะขนาดของโถตีคือ 6.7 ลิตร เท่ากันทั้ง2ใบค่ะ ตัวนี้ก็คือ เอาไว้ปั่นน้ำผลไม้นะคะซึ่ง เป็นโถแก้วเลยนะ แปลว่าทั้งร้อนและเย็นปั่นได้หมดนะคะเวลาปั่นน้ำผลไม้เราก็บนนี้เลยค่ะ อย่างที่บอกตอนต้นนะคะว่า Kenwood เนี่ยจุดเด่นเขาคือสามารถต่อเติมอุปกรณ์ได้ทุกส่วนนะคะอันนี้จริงเป็นฝาครอบไว้เฉยๆ ไม่มีแบบล็อกเลิกอะไรเลยนะคะครอบไว้ง่ายๆแล้วก็ดึงฝาครอบนี้ออกเปิดเรียกว่าเปิดดีกว่าไม่ต้องดึง นะคะแล้วก็ใส่ อันนี้ลงไป นะคะ ให้เขาล็อก โอเคค่ะเดี๋ยวลองเปิดดูนะ แล้วเขาหมุนแล้ว แต่ด้านล่างเขาใช้เฟืองตัวเดียวกันนะคะด้านล่างก็จะหมุนไปด้วย คือเพื่อนจะตีเค้กไปด้วยปั่นน้ำไปด้วยก็โอเคอยู่นะสนุกดี นะแต่ถ้าเกิดบางคนบอกแล้วงั้นมันก็ต้องหมุนตลอดเวลาถ้าเราหัวตีออกอ่ะมันก็จะเป็นแกนเท่านั้นที่หมุนก็ไม่ต้องกังวลถ้าเราจะทำตรงนี้อย่างเดียวนะคะเวลาออกก็บิดออกค่ะง่ายๆ นะคะแล้วเดี๋ยวให้ดูตรงนี้นิดนึงนะคะ ก็คือทุกส่วนนะสามารถแยกชิ้น ทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ แล้วก็เป็นยางอย่างดีนะคะ เป็นยางเพราะฉะนั้นน้ำจะไม่กระเด็นหกอะไรพวกนี้เลย ดูที่โถด้านล่างนะคะ เราคว่ำมาแล้วเปิดบิดเขา ก็บิดไม่ออกอะ อยู่คนเดียวทำไม่ได้นะต้องให้พ่อบ้านอยู่ด้วย <laughs> บิดไม่ไหวจ้ะ แต่คือเขาแข็งแรงนะคะค่อนข้างแข็งแรง ชิ้นใบมีด นะกะนี้ก็คือแยกทำความสะอาดได้ดีเลย โถปั่นทั่วไปเราจะเห็นว่าเวลาเราทำความสะอาดร่องใบมีดอะไรเงี้ยจะยากมากเพราะมันจะติดอยู่กับแกนโถใช่ไหมคะอันนี้เพื่อนๆทำความสะอาดได้เลย อย่างที่บอกอันนี้เป็นแก้วหนามาก ของแถมอีกชิ้นหนึ่งนะคะก็คือเครื่องเตรียมอาหารตัวนี้นะคะก็ เปิดฝาได้เนาะมี ใบมีดถ้าเราจะ ทำสับอะไรนะคะสับหรือปั่นอะไรแต่ถ้าเราไม่ใช้ใบมีดด้านบนนะคะเราสามารถติด เขาเรียกว่าเป็นพวกสไลด์ผักอะค่ะ เป็นมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 6 ลาย คือผักจะมีแบบหั่นสไลด์ใหญ่สไลด์เล็กเป็นเส้นตรงเส้นอะไรต่ออะไรเยอะแยะเลยอะ เดี๋ยวไว้วันหลังก้อยจะลองพาทำสลัดดูเดี๋ยวขอศึกษาก่อนว่าแต่ละตัวใช้ยังไงนะคะ แต่การใช้ของเขากับตัวเครื่องก็เอาไปวางที่เดียวกับที่ปั่นน้ำผลไม้เลยนะคะแต่ถ้าใช้ตัวนี้จะต้องมีแกนอันนี้นะคะแกนก็จะใส่ลงไปที่ตัว เครื่องนี้เลยนะล็อกปิด หน้าตาก็จะเหมือนโถปั่นผลไม้น้ำผลไม้เมื่อกี้แล้วใช่ไหมคะพอเป็นแบบนี้เราก็ไปใส่เลยค่ะ ที่เดียวกันค่ะ โอเคพอได้แล้วเราลองเปิดนะคะ ใช้ได้นะคะ ถอดออกครับปุ๊บ ค่ะอันนี้ก็ปิดไว้เหมือนเดิมนะคะถ้าเราไม่ใช้ปกติก้อยก็ซื้อมาไว้ทำขนมเนาะไอ้พวกนี้ก็คงเสริมๆก็ต้องปิดไว้นะคะไฟเปิดปิดบริเวณนี้จริงๆเหมือนเป็นสัมผัสนะคะไม่ต้องกดแรง แค่แตะก็ติดแล้ว นะ แล้วก็ตรงด้านหน้านี้นะคะเพื่อนจะเห็นนี่ก้อยแกะให้ดูแต่ไม่มีของแถมมาแต่สามารถเป็นอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมนะคะเหมือนในใบโบรชัวร์ตอนแรก ที่บอกนะคะตรงแถบสีม่วงเช่นบดเนื้อนะคะหลักๆที่เราเห็นเนี่ยตามแข่งตามรายการทำอาหารนะคะที่ Kenwood ก็เป็นสปอนเซอร์เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นเลยว่าทำเส้นพาสต้าอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีเครื่องรีดแป้งนะคะสามารถมาติดบริเวณด้านหน้านี้ได้เราก็สามารถซื้อเพิ่มเติมได้เพราะเขามีรหัสสัญลักษณ์บอกอยู่แล้วนะคะ ค่ะ และนี่ก็คือเครื่องผสมอาหารนะคะ Kenwood Titanium ไซส์ XL นะคะ 1,700 วัตต์ค่ะ ก็ unbox ให้เห็นอุปกรณ์ต่างๆก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวไว้ก้อยจะพาทำขนมหรืออาหารที่ใช้อุปกรณ์แต่ละตัวในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ